โอเค กลับมาอีกครั้งเว้ยทำคอนเทนต์นี้นานมากแต่มาเล่นอีกครั้ง Dragon Ball Legends มาเล่นตัวละครนี้ยังไม่เล่นเลยยังไม่รีวิวเลย ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำนาน คอนเทนต์นี้ ถือว่านานเติบแล้วเป็นเดือนเกือบเป็นเดือนแล้วมั้งที่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้แล้วก็ ต้องขออภัยอย่างยิ่ง คอนเทนต์นี้ผมจะมาทำรีวิวเกี่ยวกับตัวละครล่าสุดของ ซูเปอร์ไซยาโฟ ในซีรีส์ดราก้อนบอลไดมะแล้วก็ นั่นแหละ รีวิวตัวนี้แล้วก็ นั่นแหละตัวที่เหลือ โอเค ไม่รู้สึกว่า จะแพ้หรือชนะ ไม่ได้นาน โอเค เดี๋ยวอีกคอนเทนต์หนึ่งจะรีวิวเกี่ยวกับ ชื่ออะไรนะลืมชื่อเงินจอมาพิโกโลไม่แน่ใจจำชื่อไม่ผิด ไม่รู้กันเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันเป็นตัวภาค ในเรื่องดราก้อนบอลนะเป็นเรื่องที่ผมยังไม่เกิดเลยเดี๋ยวไว้รีวิวทีหลังแล้วกัน โอเค รอ ไม่เล่นนานนะเอาจริงๆเอาละมาเลยมีสักตาหนึ่งไหมมาเลย
スーパーサイヤ人5の力。
โอ้ ไอ้อ้วนนี่ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมดูเหรอ หรือว่าไม่ใช่เหรอ ถ้าจะผิดต้องขออภัยด้วย ลง โอเค อ่าฮะ มือใหม่มือใหม่มือใหม่
今度はに
อือฮึ
あとは
แล้วยังไงต่อ อือฮะ โอ้โห โกเดนคูสร่างจอมอ้วนทำไมอึดจังอ่ะ โอ้โห โอเคอะ กดยากจังวะการ์ดไม่รู้ไปไหน เสร็จละ เกิดใช้ธรรมดาได้นะเจ้าถัง โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลย เห็นหนังสือแล้วกัน โอ้เท่อยู่นะ โอ้ยอย่างเท่ ไม่ โอ้ อืม อือหือ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยทั้งอึดอยู่นะแต่เป็นใคร เจอเยอะเนี่ยเป็นไงพิชิตรักเอา เรื่องอยู่นะ
さてどうするかな。
มาเลย อือหือ เสร็จละ อย่างเท่โอ้โหทั้งอึดจัง เสร็จละ โอ้ เกินไปนะ ชิบหาย อือหือ นั่นไง เสร็จละ โอ้ โหไม่วินหัวละโอ้โห เออ อือฮะ อือฮะ เสร็จละ โอ้ย อืมอึดอยู่นะเก่งอยู่นะ โอ้ โอ้ เสร็จละ เนี่ยเป็นไงฮะเป็นไง อ่าฮะ เสร็จละ 3 2 1โอ้ เสร็จ แล้วก็ โอ้
片付けてやる。
เสร็จ เรียบร้อย เอา
もうやめとけ。
<laughs> วิน
これ以上は無駄だ。
คือไม่ทำคอนเทนต์นี้มาเกือบเดือนทั่วหายตาไม่ใช่ไม่สิ หายหน้าหายตาถือว่าไม่สมควรทำอย่างแบบนี้อีกนะ ไม่ได้ทำต่อเนื่องเลยต้องขอโทษด้วย โอเค มา ขออีกสักตาหน่อย ที่ยิงตั้งใจครบ3ตานะ ไม่ก็4ตาไม่แน่ใจว่าโอเคตาที่2กัน แต่ทำไมได้ตาที่4ของโลกเหรอ ไม่ใช่มั้งไม่รู้หรอ ไม่น่าแก่ว่ะ เอาอะไรดีวะ คิดยากนะว่าไหม ดูเหมือนจะนั่นติดท็อป4ด้วย ใช่เอาชนะยากอยู่ หรือเอาคุงชนะไม่ได้วะ โอเคเอาตัวนี้กัน ตัวนี้ชื่ออะไรวะไอ้หุ่นกระป๋องคือแบบ ยังไงวะหุ่นกระป๋องนี่ชื่ออะไรวะ ที่ครองกับดราก้อนบอลลูกหนึ่งมั้งจำไม่ผิด ไม่ใช่สิ ลูกหนึ่งแหละแต่ว่ามันมี3ดาวนั่นแหละโอเค อือฮึ แล้วไงต่อ เอานึกว่าจะเป็นตัว เอาสิเบจิต้ามาดิเบจิต้า เอากูคูเหรอ อ๋อ อ๋อเอาลูกหนึ่งเหรอ เสร็จละ แต่ตัวนี้ก็ธรรมดาไม่ธรรมดาอยู่นะ เรียบร้อยครับ นี่มันหัวนี่เหรอ อ่าฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอแร่ อือฮึ
俺も行くぞ。それそれ。
อือฮึ
交代だ。
อือฮึ
俺が変わろう。さあもっとだ。
มาดิปีตามมาดิ
覚悟しろ。
เสร็จละ อือฮึ
決着をつける。
หุ่นกระป๋องพวกนี้ น่าจะขาดอีก2ตัวไม่ค่อยสมบูรณ์ มันโชว์ออกตัวใหม่แค่ตัวเดียวเองว่าหุ่นกระป๋องนี้ ลืมชื่อว่ะเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านชื่อแล้วกัน แม่เจ้าลืมชื่อว่ะ แม่ผมมาเล่นอะไรเนี่ยเล่นแล้วก็ไม่รู้จะชื่อตัวละครนี้น่าสนใจตัวเองเลย
俺も行くぞ。
มาดิ3 2ชิบหายละ โอ้ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนตัวมันไม่ได้ใช้ ไม่ได้ไม่ได้นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย โอ้ยมันกดยากอะไรอย่างนี้เนี่ยไปถึงการของข้าเนี่ย <gasps> ไป โอ
あとは引き受ける。
้ชิบหายแล้ว
行くぞ。
นั่นไง มันแบบไหนวะจับจังหวะยากนะ โอ้โห
もらった。これなら
เลือดเลือดไม่
交代だ。
โอ้ป้ายามือ เสร็จละ ระเบิดมัด อังกรหรือเปล่าวะ โอ้ยังหลบได้แล้วเนี่ย อือหือ โอ้โห จากการนี้กัน จากการลำบากกัน อือหือ โอ้ย ทำไมรู้สึกจะเอาชนะไม่ได้ยังไงไม่รู้อะ ไม่ความมั่นใจตัวเองในตอนนี้ กุหลาบกุหลาบมีความใจไม่ อ๋อลืมไป ได้พลังของมนต์ของเจ้าตัวสีเหลืองเนี่ยไม่ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อโอ้ยหนอ แพ้แน่นอนเลย กดผิดทุกที มาดิเอต้า มาดิมาดิ นั่นไง เรียบร้อย โอ้ โอ้ เออตายอ๋อชิบหายแล้ว เอาที่ฟอสตาร์บ้าง เท่ซะเหลือเกินเองเลย อ๋อ โอ้เราคาข้อความนี้ ไป
相手が悪かったな。
อย่างเท่นะเบจิต้า โอเคขออีกสักตาหน่อยหงุดหงิดนิดนึง <sighs> โอเค สู้ สู้สู้สู้ ไม่เป็นไร สู้สู้ สู้สู้สู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอสักตาหน่อย โอ้ยกำ <sighs> โอเคมา อะไรคือติด top 15ไม่แน่ใจ2,200ไลค์เลยเหรอเฮ้ยเก่งนะเธอมีประสบการณ์เยอะกว่าเราแต่ทำไมเป็นตัวละครเรียก ไม่มีตัวละครใหม่สักตัวเลยเหรอล่าสุดเด็กตัวละคร เก่าๆอ่ะ ชื่ออ่านไม่ออกคนเกาหลีเหรอหรือคนจีน คนจีนเหรอ อ่านไม่ออก โทษทีแล้วกัน ให้ตายเถอะ ไป สักตั้งซิว่าใครจะแพ้หรือชนะ เฮ้ย การ์ดไม่ใช่สิ ไอที่เป็นตัวข้างล่าง ไอเนี่ย ใต้
遠慮はいらん。
ตัวละครช่างเถอะมาเล่นต่อ ตาที่3ขอสักตาหน่อยคุณที่แพ้ อือฮะ อุ้ยอยู่นะ
それそれ
อือฮึ
今だって
โอ้ย เอาชนะไหมเนี่ยตอนนี้ อือ ตัวผิดแล้วโทษที ชิบหาย เจอหน่อยไปหน่อยเป็นไง โอ้โกฮังไม่ใช่ดิอัลติเมทโกฮังอือฮึ เจอกับโฟเป็นไง3 2 1นี่แน่ นี่แน่แค่พูดมากเฉย มาดิ มาดิมาดิเก่งเหรอเก่งเหรอ ชิบหายละ เลือดของข้าโอ้โหไม่ธรรมดา เฮ้ยธรรมดาไม่เจอเจ้านี่ อะไรไง มาดิมาดิเอาดิมาดิ เอาจริงคือถ้าเป็นซุปเซียขั้น3ปะทะโอเดนโกฮังยังไง บีต้าเนี่ยเอาชนะไม่ได้อยู่ แค่บอกเฉยยังเอาชนะไม่ได้อยู่ดี เสร็จละโอ้ยโกคูทำไมหลบเก่งจังอะโกคูตัวเด็กเวอร์ชันไหนวะลืมละ ลืม มาตาข้าบ้าง ครับ3 2 1เบี้ยง แล้วก็ปัดซ้ายบนกุ๊กบ้วงเอ้ยต่างเท่
お前に耐えられるかな。
มาเลย ยังไงมาละ ยังไง
受けてみろ。
โอ้ย
なかなかタフだ。
มาเร็วสุดถึงทางเลย ไงเป็นไง นี่มันฉลาดนะฉลาดนะเดี๋ยวหาวิธีอยู่ จับจังหวะจับจังหวะ อ่ะฮะ ยังไง ประมาณเห็นไหม โอ้ย
交代だ。
อุ้ย ยังไงอ่ะ อุ้ยโหดจังอ่ะ หิวละ นั่นไง นั่นไง โอ้ยแพ้ไปเลย
おりゃ
เรียบร้อยครับแพ้แน่นอน โอ้ยหนอตามเลย โอ้ย แพ้ชัวร์ คาดเดาเอ็งมีต้องใช้ทันตายนะไอ้โกคูตัวเล็กเนี่ย ใช่ไหมคาดเดาใช่ไหมต้องใช้ทันตาย เห็นไหมมันใช้กะ นั่นไงกูว่าละ เอ้ยชิบหายเลยแพ้อีกแล้ว พออีกตาสุดท้ายแล้วกันค่อยพอ อือฮะ มาดิเออเท่เกินเท่เกิน
おめ
อือฮึ
強すぎる。ほら、もっともっと強くなった。
อือฮึมันพูดอะไรไม่รู้เออนั่นแหละ คนญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย โอเค ขอสตาร์แพ้คนจีนแน่วะ นั่นแหละเออ <sighs> I have power to destroy you now วันนี้ พูดดี พูดเก่ง เดี๋ยวสักวันเจอแน่ไอ เออลืมชื่อ อ่านชื่อจีนไม่ออกชิบหาย โอ้ยให้ตายเถอะ ไลท์ไม่ธรรมดา40กว่าไลท์มีโอกาสชนะสูง ประสบการณ์ผมนะ โอเค ตานี้พอแล้วกัน เดี๋ยวครับคอนเทนต์ต่อไปน่าจะทำรีวิวเกี่ยวกับ showcase เกี่ยวกับไอ้จอมมารพิโก้หรือเปล่าหน้าเขียวๆกับไอ้ตัวหนึ่งที่เป็นบินได้ชื่ออะไรวะเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกที โอเค มาเลยขอบคุณที่ติดตาม ไม่กี่คน
お互い出し惜しみはなしでいこうぜ。
มาเลย โกฮัง อือฮึ มาดิ ฮะตบไม่ได้อะโกฮังไม่ธรรมดาเลย โอ้ย อือฮึ อือฮึ เอาไปทำไม มันเชี่ยวอ่ะ อืม ซูเซียขั้นสองโกฮังก็ไม่ธรรมดาละหมดอัลต้า โอ้โหกลับไป
おわさせるか。
มาว่ะมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาจังหวะ เฮ้ยเชี่ย แม่กดผิดจังหวะ เรียบร้อยครับ เปียะ
おわさせるか。
โอ้ ไม่เป็นหรอก ตัวนี้สามารถถอนขั้นตายตัวข้ามได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวๆ อย่างนี้สิบค่าละ โถเดียวลืมไปโกฮังโกฮัง ลืมดูตัวโกฮังโกฮังมันมีอยู่โอ้ยมันน่าจะใช้ทำไม่ได้กดมั่วซั่วไปแล้วว่าเรา แม่เอ้ย มาเลยมันเขี้ยวโกฮัง โอ้ กูรับก่อนช่วยเหลือกัน
ね
เท่เกิน อือหือ เท่เกินเท่เกิน เท่เกิน ใช้ทำตายเท่เกินมันเขี้ยวอ่ะ มันเขี้ยวอ่ะ อือฮึ
様の相手はこの俺だ。終わらせる。
รอดไหมรอดไหมโอเคเจ้านี่อ้วนเจ้าอ้วนรอดอยู่เอ้ย กลับไป กลับไปกลับไป มีสติอยู่มีสติอยู่ สิ่งนี้ห้ามแพ้ ดูไลน์มันแล้วไม่เรื่องได้เรื่องอะไรเลย เสร็จละ อือฮึ โหอย่างเท่
にはさせない。覚悟しろ。
โอ้ยไม่ทัน โห ตายแล้วฟิวแล้วตัวหนึ่ง ไม่น่าเลยกดผิดไม่กดผิดหรอกเพิ่กดอันนั่นแหละ
交代だ。
อือฮึ จริงนะ จริงนะ นับถือชมนับถือชม พันเชี่ยวอ่ะโอ้ กดผิดจะได้แล้วอุตส่าห์เก็บดราก้อนบอล47ดาวเพื่อใช้ทำตายแต่กลับสูญเปล่า เสร็จละ เสียแล้วก็ปัดขวาเลยเสีย
一気に決める。
<laughs> เรียบร้อย ตัวเห็นทำไม่ตายของโกคูเถอะ เสียโฟ
これがスーパーサイヤ人4だ。
อย่างเท่โอเค โอเค แค่นี้พอเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ บ๊ายตายเถอะ